กำลังจะเดินทางไปยังตัวเมืองเชียงรายนะครับ ระยะทางจาก ปั๊มปตท.ตรงนี้ไปถึง ตัวจังหวัดเชียงรายเองก็ประมาณสัก ตีไปประมาณสัก 22 กิโลครับ หรืออาจจะ น้อยกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ ดูหลักกิโลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มปตท.นะครับผมวันนี้ฝนตกครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับผม ขวาไปพะเยา ซ้ายเข้าไปยังตัวเมืองครับ ดูก่อน ไปครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถนนพหลโยธินนะครับ ช่วงแยกจาก สามแยกแม่ลาวนะครับ ไปยังตัวเมืองเชียงรายนะครับผม เป็นถนนสี่เลนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ ตำบลป่ากอดำนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับผมสองข้างทาง นะครับ ฝั่ง ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตลาดป่ากอดำนะครับ นี่ฮะตัวตลาดป่ากอดำนะครับผม ตรงนี้มีสะพานลอยข้ามนะครับ ให้คนเดินข้ามนะครับสะพานลอยแล้วก็จะมีวัด นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือติดตลาดนะครับ วัดบุญเรืองนะครับนี่วัดนี้นะครับผม นี่จะเป็นหมู่บ้านป่ากอดำนะครับ ชุมชนป่ากอดำนะครับผม นี่นะ ก็จะมีปั๊มพีทีนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ออกมาจากปั๊มปตท.เมื่อกี้ไม่ไกลครับประมาณสัก2 โล นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ มีปั๊มพีทีเล็กอีก ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผม รู้สึกว่าจากสามแยกแม่ลาว ไปถึงตัวเมืองเชียงรายนี่จะมีปั๊มน้ำมันอยู่ 4 ที่นะครับเป็นปั๊มพีทีอยู่ประมาณ3แล้วก็เป็นปั๊มปตท1นะครับผม นะครับ แล้วก็มีปั๊มแก๊สปั๊มอะไรก็มีนะครับ นี่ ปั๊มแก๊สด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึง สามแยกไฟแดงวัดร่องขุ่นแล้วนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างถนนเป็นช่วงนะครับช่วงของวัดร่องขุ่นนี้ก็ยังก่อสร้างอยู่นะครับผม ก็จะเป็น ปรับปรุงสะพานนะครับตัวสะพานนะครับนี่ครับ วัดร่องขุ่นจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับวัดร่องขุ่นอยู่ฝั่งซ้าย ด้านหน้าเป็นสามแยกไฟแดงนะครับ นี่ สามแยกไฟแดงวัดร่องขุ่นนะครับ ถ้าซ้ายก็ไปวัดร่องขุ่นแล้วก็ไปยังถนนเด่น5ก็เข้าไปยังตัวอำเภอเมืองเชียงรายเหมือนกันครับ ตรงก็ไปเชียงรายเหมือนกันนะครับแค่เป็นทาง อ้อมไปหากันแค่นั้นเองนะครับนี่ครับนี่เป็นวัดร่องขุ่นนะครับ ตรงข้ามวัดร่องขุ่นก็จะเป็น ศูนย์ฮอนด้าครับ ศูนย์ฮอนด้านะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นสามแยกไฟแดงนะครับถ้าเราซ้ายไปเราก็จะวิ่งไปตามถนน เส้นบายพาสตะวันตกนะครับก็ไปออกไปยังโน่นนะครับเลยตัวจังหวัดเชียงรายไปออก ตรงบิ๊กซีบ้านดู่ครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ซ้ายนะครับเขาเรียกว่าบายพาสฝั่งตะวันตกนะครับผมแล้วก็ ชื่อแยกอะไรแยกสันทรายน้อยนะครับนี่ครับ สามแยกไฟแดงสันทรายน้อยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหม ถ้าเราซ้ายไปนี่ฮะตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นถนนบายพาสฝั่งตะวันตกแล้วนะครับผม นะวิ่งไปทางนี้นะนี่ครับ ส่วนเราก็ตรงไปครับ เลยมาสักไม่ถึงกิโลครับก็จะเจอสามแยกไฟแดงนะครับ ถ้าขวาก็จะไปยัง ถนนสายบายพาสฝั่งตะวันออกนะครับ นี่ครับตรงไปเข้าเมือง ขวาก็ไปสนามบินไปเทิงนะครับ นี่ฮะ ไฟแดงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ถ้าเราตรงไปนะครับก็จะไปเชียงรายนะครับถ้า เราขวานี่ฮะ ขวาทางนี้นะครับก็จะวิ่งตามถนนบายพาสฝั่งตะวันออกนะครับไปยังสนามบินได้นะครับแล้วก็ไปยังตัวอำเภอเทิงโน่นนะครับได้นะครับผม นี่ฮะ สามแยกตรงนี้ก็มีชื่อนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ชื่ออยู่ด้านหน้าโน่นนะครับ เลยไปสักประมาณ1กิโลเนี่ยครับก็จะเป็นสถานีขนส่งแห่งที่2นะครับของจังหวัดเชียงราย นะครับผมเป็นขนส่งแห่งใหม่ ขนส่งตะเคียนคู่นะครับที่คนเชียงรายเขารู้จักกันนะครับผม ก็จะมีปั๊ม PT อีกที่หนึ่งครับ ก่อนที่จะถึงขนส่งใหม่นะครับผม ระยะทางจากขนส่งใหม่ไปยังตัวเมืองก็ประมาณกิโลเดียวครับ ต้นตะเคียนเห็นไหมครับด้านหน้าเรา แต่ก่อนต้นตะเคียนจะมีอยู่2ต้นที่ใหญ่นะฮะต้นนี้ก็คือแต่ต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือเป็นต้นเล็ก ส่วนต้นเล็กนี่คือเขามาปลูกแทนต้นเก่าที่ตายไปนะครับ นี่ครับ ถ้าเรา ขวาก็จะเข้าไปยังสถานีขนส่ง แห่งที่2ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ทางด้านขวานี่นะ นี่ครับเข้าไป ขนส่งแห่งที่2นะครับ ขนส่งแห่งที่1อยู่ในเมืองนะครับผม ห่างกันราวๆ2กิโลเมตรครับแห่งที่1กับแห่งที่2นะครับ เดี๋ยวก็คงจะเข้าเมืองนะครับประมาณสัก1กิโลครับก็จะถึงเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม